ไม่ถูก2ตัวล่าง ไม่ถูก2ตัวบน ขอแค่ได้ถูกใจใครสักคนก็พอแล้วครับพี่น้องครับ วัยรุ่น TikTok ยาวไปยาวไป
ว่าเธอน่ารักว่าเธอ
และนี่คือทีมงานชยพลเจริญกิจอยู่ในย่านของหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
หมด ช่างน่ามอง บอกได้ไหมบ้าง
สุดยอดทีมงานมืออาชีพ
ได้
ในการให้บริการในด้านของรถแบ็คโฮครับ
หรือว่าเจ้าเป็นดาว
ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ เรายินดีรับใช้กันในทุกโอกาสนะครับผม
ศาสตร์คนสวยของเมืองภาคกลาง หรือสาวงามของเมือง
บริการเรื่องราวของรถบรรทุกนะครับงานรับเหมาถมที่ดิน
ตรงไม่ว่า
งานก่อสร้างทุกชนิดนะครับ
ช
บริการด้วยความเป็นมิตร
อบเวลา
ในราคากันเองครับ
รู้ไหมเวลาที่